เฮลโล everyone ยินดีต้อนรับกลับสู่ Bankok Battle Tech ยูโกะทูแชนเนลสำหรับการรีวิวและข้อมูลลึกเกี่ยวกับเครื่องบินทหารสมัยใหม่วันนี้เมื่อได้วิ่งเข้าไปในหนึ่งในเครื่องบินรบขั้นสูงที่ดีที่สุดในโลกคือ Dassault Rafale M ไม่ว่าคุณจะเป็นนักบินทหารที่หลงใหลเทคนิคหรือเพียงแค่อยากรู้เกี่ยวกับสิ่งที่ทำให้เครื่องบินฝรั่งเศสเป็นเครื่องบินที่ทรงพลังและนวัตกรรมในอวกาศวิดีโอนี้สำหรับคุณดังนั้นขันขึ้นและเรามาเริ่มต้นกัน เดอะราเฟลเอ็มอีส์เดอะนาว่าเวอร์ชันของเดอะดัซเซลราเฟลเอแมนติโรไฟเตอร์ดีเวลโอเพดโดยเฟรนช์ดัซเซลแอร์เวชั่นดีไซน์ทูโอเปอเรตฟรอมแอร์กราฟแครเรียเดอะราเฟลเอ็มเฟิร์สเฟลว์อินหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดและเอนเตอร์เซอร์วิส with the เฟรนช์นาวีอินสองพันหนึ่งดีส์แอร์กราฟอีสเซนเชียลลีเอ็นนาว่าไลท์เวอร์ชันของเดอะราเฟลซีบัด with several modification to withstand the harsh condition of carrier operation อิทเริปลาสเดอะโอเดอร์ซูเปอร์อิเทนดัตแอนด์เดอะเอฟแปดครูเซเดอร์อินเฟรนด์นาวอลเซอร์วิสมาร์กิ่งเอฮักเก้ลีฟอินคาร์พาบิลิตี้เดอะราเฟลโปรแกรมวอสบอลเอาออฟเดอะนิททูแฮฟเอเวอร์ซ่าไทแอคิเล่แอนด์ฟูลลีดิจิทัลไฟเตอร์คับเปเบิลออฟเฟอร์ฟอร์มิงแอสซูพริเมซีกราวแอตแท็กรีคอนแนสแอนด์นิวเคลียร์ดิเทเรนต์มิชชั่นเดอะเอ็มเวอร์ชั่นแฮทูบีทัฟฟ์อินนัฟทูแฮนเดิลการ์ตาเพาลอนเชสแอนด์อาร์เรสเตดแลนดิ่งออนเดอะเฟรนด which is the only nuclear power carrier outside the U.S. Navy. Now, let's break down what makes this fighter so special. The Rafale M f e a t u r e a delta wing design with canard, small forward wing that p r o v i d e excellent maneuverability and lift. The airframe is r u g g e d i z e for naval operation with s p r a t e net landing gear and a r r e s t e r hook and a e r o i n for tailhook structure. มันไซส์เล like ็กเลี่ยงรักระและหนักกว่าดั้นอิตแลนด์เบสคาลเตอร์ผาทูแฮนเดิลเดอะรีคอฟของแคเรียทาเคฟแอนด์แลนดิ่งน่าสนใจที่เดอะรัฟเฟิลเอ็มดีเอสเอ็นแฮฟโฟลดิ่งวิงไล่เมนี่อัลเทอร์แคเรียไฟเตอร์ซัชแอสเดอะเอฟเอซิบแปดฮอนเนต์วิชมีนอิตเทคอปมอลสเปซออนเดอะแคเรียเดกดิสอีสเอเทรตออฟดัซเซลเมททูเซฟเวทแอนด์คอมเพล็กซิตี้ดิสไปดัตอิตแอโรดินามิกดีไซส์แอนด์ยูสออฟแอดวานซ์คอมโพสิตแมทเทอเรียลเฮลป์กีฟอิตเวทดาว เพิ performance and agility. Equipped with ่มประสิทธิภาพและความยืดหยุ่นมันอุปกรณ์ด้วยเรดาร์ไร้สายสำหรับแอร์ทูแอร์ไร้สายซึ่งทำให้การปฏิบัติงานของมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับภารกิจของเราบนท้องฟ้าเปิดหนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของราฟาเอลคือการตัดสินอิเล็กทรอนิกส์ที่แข็งแกร่งที่สุดส่วนหนึ่งของนี้คือ RBE สอง AA Active Electronic Scanning Array AESA ริดา ดิสราดาพร้อมให้สูพิเรียลแทร็กดิเทชันแอนด์แฟกติงคับเปอร์บิลิตี้คัมเพลตูออเดอร์เมคานิคอลลีสกายราดาเดอะเอไอเอสเระดาอันโลเดอะราเฟลเอ็มทูดิเท็กเอนิมี่แอร์กราฟแอนด์ทรีดแอดลองเรนจ์เอ็มเกตมัลติเพิ่งตากเกตซีมันตันิโอลีแอนด์เมนเทนสติลไบมินิมิซซิงราดาเอเมชันดิสราดาซิสเต็มอีสคัมพลิเมนต์เต็ดไบเดอะสเปกตรัลอิเล็กทรอนิกส์วอลฟาร์ซิสเต็มวิชพร้อมให้ทรีดดิเทชันจัมมิง and decoy launching capability to keep the aircraft safe from enemy missiles and radar. The cockpit feature a glass multi-function display with touch control, AI angle holographic h e a d u p display (HUD) and a hand-on throttle and stick (HOTAS) system All designed to reduce pilot workload during complex combat scenarios The Rafael sensor fusion technology combines data from its radar, electronic warfare suite. แอนด์อินฟราเรดแอนด์แฟลกซิสเต็มทูกีฟเดอะพายโลต์เอคอมเพลนซีฟแบตเทอรี่ฟิลพิเกอร์เอนแฮนซิ่งสื่อช่องแอลเอวันนิสแอนด์ดิสซิชันเมคกิ่งเว้นอีทคัมทูเพอร์ฟอร์แมนน์เดอะราเฟลเอ็มอีส์พาวเวอร์บายเอซิงเกิลเอสเอ็นอีซีเอ็มเอ็มแปดสิบแปดสองเทอร์โบฟานเอ็นจิ้นวิชโปรดิวอัลบัลหนึ่งหมื่นเจ็ดพันปอนด์ออฟทรัสต์ดิสลอร์เดอะราเฟลเอ็มทูริชเอ็มักซิมัมสปีดออฟแมตหนึ่งจุดแปดแอนด์โอเปอเรตแอดอั อิททรัสตูเวตเรชัลล์แอนด์แอโรดินามิกดีไซน์เมคอิตฮัลลี่แอคิลเลอิ่งด็อกไฟคาเปเปิลออฟเอ็กซ์เซคิวติงไทท์เทิร์นแอนด์เร็พิดเมนิมเวอร์ครูเชียลฟอร์แอร์ทูแอร์คอมแบตการเรอเปอเรชั่นอ่านอตเตอร์เรสต์ลี่ชอลเลนจิงบัดเดอร์รัฟเฟิลเอ็มฮันเดิลกาตาพาวลอนเชสแอนด์อาร์เรสเต็ดแลนดิ่งวิดอิสตั้งทูอิตเรอินฟอร์แลนดิ่งเกียร์แอนด์แอดวานซ์ไฟล์คอนโทรลซิสเต็มโมเดอร์โอเวอร์ มันมีความสามารถในการนำบอลไปสูบเรตีและกล่าวแอทแท็กมิชชั่นในเอซิงเกิลซอร์ตี้โชเคสมันมีความยืดหยุ่นสูงบางสิ่งที่จำเป็นสำหรับโมเดิร์นนาวเอวิเอชัน The Rafael M12 Armed 2020มันมีคุณสมบัติ14ไฮด์พอยท์สำหรับการแบกอาวุธที่หลากหลายจากแอร์ไปแอร์มิซิลเลสไลด์ MICA และเมทัลไปแอร์ไปกล่าวอาวุธรวมถึงเลเซอร์ไกด์บอมบ์ SCA L P ครูซมิซิลเลสและนิวเคลียร์ทิปเป็ดมิซิลเลสแอดดิชั่นัลลี่ It has a 30 mm GIAT 30 internal Canon n for close range dogfighting and strafing run One of the strength of the Rafael M lies in its ability to switch role mid-mission For example engaging enemy aircraft while also being capable of precision strikes on ground t a r g e t Its weapon system are fully integrated with its avionic s allowing for efficient target acquisition and weapon delivery whether in day or night operation and under all weather condition s The r a f a l M has been deployed in numerous operations with the French Navy, showcasing its capability in real combat scenarios. It has been active in m i s s i o n over Afghanistan, Libya, and the Middle East, conducting air strikes, reconnaissance, and patrol duty. Its ability to operate from the Charles de Gaulle carrier and Project Power far from French s h i g h l i g h t its strategic value. Moreover, The Rafael M is continuously u p g r a d e d with new software, weapon, and system, ensuring it remains a cutting-edge platform for the to t o m e To wrap up, the Rafael M is a remarkable example of French engineering—a highly versatile, capable, and reliable naval fighter jet. It balances agility, firepower, and advanced technology in a way that few carrier-based aircraft can. Why it's not as numerous as some other fighter globally? Its quality and multi-role nature make it a formidable player in naval aviation. Thanks for watching this detailed review here at Bangkok Battle Tech. If you e n j o y this deep dive into the Rafael M, don't forget to like, subscribe, and hit the bell for more military tech content. Leave your t h o u g h t and q u e s t i o n in the comments below. I love hearing from you. Until next time, stay curious and keep exploring.